เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
สวัสดีค่ะ ดาริกานะคะ มาชัชนพิบูลค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาอวยพรเนื่องในวันเด็กก็ขอให้น้องๆทุกคนที่กำลังติดตามช่องพีเตอร์อยู่ ก็เป็นเด็กที่เติบโตไปเป็นอนาคตของชาติที่สดใส แล้วก็ใครที่เป็นเด็กดีนะคะ เดี๋ยวดาริกาจะตามไป <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นก็ฝากติดตามช่องพีเตอร์ต่อด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย
สวัสดีเด็กๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ เราเป็นนักข่าวปรากฏตัวครั้งแรกในวิดีโอ กระสืออาละวาดที่เดิมบาง หลายคนชอบบอกว่า มีสารวัตรท่านหนึ่งได้ไปถามนาฬิกาจากนั้นก็โดนนาฬิกาฆ่าตายนะครับ บอกตรงนี้นะครับ ผมไม่ใช่สารวัตรผมเป็นนักข่าวนะครับผมก็ เนื่องในโอกาสวันเด็กเนาะก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะครับ มี ความสุขเนาะมีความสุขใช้ชีวิตในวัยเด็กให้คุ้มนะครับวันเด็กขึ้นรถถังกันให้สนุกเด้อ
ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจ
สวัสดีค่ะ พี่โบ๊ทนะคะ ก็ที่ได้เป็นโบแปงในตอนเวียงผีกะค่ะ ก็สำหรับโอกาสวันเด็กของปี 2567 เนอะพี่โบ๊ทก็อยากจะขออวยพรให้น้องทุกคนเนี่ย มีความสุขมากๆ ขอให้เรียนแล้วได้เกรดตามที่ใจหวังเอาไว้ มีความสุขความสมหวังทุกอย่างในชีวิตเลย แล้วก็พี่อยากจะฝากนะ ในฐานะที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ย ซึ่งพี่ก็เคยผ่านมาเนอะก็อยากให้เราใช้ชีวิตให้สนุกที่สุด คุ้มค่าที่สุดและมีคุณภาพด้วย เก็บเกี่ยวช่วงเวลาประสบการณ์ดีๆตอนเด็กเอาไว้นะ ตอนโตเราจะได้จดจำว่ามันมีความสุขมากแค่ไหน พี่โบ๊ทบอกเลยนะว่าถ้าเกิดไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย พี่โบ๊ทจะแปลงกายเป็นผีกะไปหา ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้หน้าพี่โบ๊ทเหมือนเดิมนะ คือวันนี้พี่โบ๊ทไม่ได้เรียนผีกะ หน้าก็เลยออกมาแหกแบบนี้แหละ ซึ่ง ถ้าเกิดพวกเธอไม่ตั้งใจเรียนนะ ฉันจะเป็นผีกะไปหาพวกเธอ
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ คิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ขอให้พบหนทางทางเดินของตัวเองนะครับ พี่เคยเป็นเด็กมาก่อน นะครับผมฉะนั้นขออวยพรให้น้องๆทุกคนมีความสุขนะครับ Happy วันเด็กเลยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับพากย์เป็นเฮียอาในปริศนาดวงตาที่ 3 ครับ เนื่องในโอกาสวันเด็กปี 2567 นะครับ ก็ขอให้น้องๆเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ เป็น ผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับ ส่วนใครที่เติบโตไปแล้วก็ขอให้เติบโตไปเป็นอนาคตของชาติ นะครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะวันเด็กปีนี้นะคะ ก็อยากให้น้องๆทุกๆคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้เล่นในสิ่งที่อยากเล่นได้ไปในที่ที่อยากไปนะคะ เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่ตัวเองอยากเป็นสุขสันต์วันเด็กค่ะ